สรุปผลการดำเนินงาน ระหว่างเดือนมีนาคมและเมษายน ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน เดือนมีนาคม วันที่ 7 นางสาวภกาวดี สุขสิริสวัสดิกุล ผอ.สกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้ารับการประเมินและการประชุมประเมินผลสัมฤทธิ์ผลการประเมินผลการปฏิบัติงาน ในหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัด โดยมีนายธนากร ดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในการประชุมผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ในระหว่างวันที่ 8 และ 9 ผอ.สกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมกับนางสาวสุภาพร ชมพูใส ครูอาสา ติดตามการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ณ สนามสอบโรงเรียนเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน และโรงเรียนบ้านนาป่าแปก ทั้งนี้ได้มอบหมายให้บุคลากรสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ติดตามการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ ณ สนามสอบของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทั้ง 7 แห่ง ในระหว่างวันที่ 10 ถึง 14 ผอ.สกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมกับบุคลากรครู สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมประชุมคณะทำงาน พัฒนาและทดลองใช้สื่อการเรียนสำหรับนักศึกษาคนไทยในต่างประเทศ ของสถาบันศึกษาทางไกล โดยมีนายชัยพัฒน์ พันวนสกุล รองอธิบดีส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นผู้เปิดการประชุม ณ โรงแรมรอยัลริเวอร์ กรุงเทพมหานคร ในวันที่ 19 ผอ.สกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมกับนายสกรินทร์ เด่นโยธา นิติกร ลงพื้นที่เพื่อนิเทศติดตามผลการปฏิบัติงาน ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปางมะผ้า โดยได้เข้าเยี่ยมชม สสช.ลุกข้าวหลาม สสช.ห้วยน้ำโป่ง สังกัดสกร.ระดับอำเภอปางมะผ้า วันที่ 21 ผอ.สกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมกับนางสาวณัฐิชา ลิขิตรุ่งรัตน์ ครู และนางสาวจิรัชยา ยอดคณิต บรรณารักษ์ปฏิบัติการ เป็นคณะกรรมการการประเมินพนักงานราชการและจ้างเหมาบริการ ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2568 ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ 24 ผอ.สกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมกับนางสาวเจนจิราวงศ์ลังกา ครู และนางดวงใจคงหอ ครู เป็นคณะกรรมการการประเมินพนักงานราชการและจ้างเหมาบริการ ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2568 ของสกร.ระดับอำเภอปางมะผ้า ณ ห้องประชุมห้องสมุดประชาชนอำเภอปางมะผ้า ในระหว่างวันที่ 25 และ 26 ผอ.สกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพครู ด้านทักษะการเขียน เพื่อสร้างสื่อการเรียนรู้สำหรับครูในยุคดิจิทัล และด้านการประเมินตามสภาพจริง ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล รุ่นที่ 2 โดยมีนางสาวสุภพรชมพูใสครูอาสาเป็นผู้กล่าวรายงาน ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรทั้ง 4 ท่านดังนี้ 1. นายโยธินแสงนิน ครูกศนตำบล 2. นางวันวิสาจอมป้อ ครูกศนตำบล 3. นางสาวเรนู สุดพิทักษ์เกียรติ ครูอาสาสมัคร 4. นางสาวกัญญรัตน์ พีทั้งกาย ครูอาสาสมัคร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนให้กับครู ซึ่งมีหลักสูตรการสอนใช้ AI เช่น ChatGPT Claude AI Gemini ณ ห้องประชุมปลายดอยชั้น 3 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในระหว่างวันที่ 27 และ 28 ผอ.สกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมโครงการ Dow Culture Kick Off Learns พร้อมทั้งประกาศเจตนารมณ์และเปิดตัวค่านิยมองค์กร LEARNS อย่างเป็นทางการ โดยมีนายธนากรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานเปิดโครงการ ณ โรงแรมโกลเด้นบีช ชะอำ จังหวัดเพชรบุรี วันที่ 30 ผอ.สกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมการประชุมประสานแผน การดำเนินงานการจัดการศึกษา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดในเขตภาคเหนือ และแผนการดำเนินงาน โครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ ประจำปี 2568 โดยมีนายธนากรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานการประชุม ณ ห้องสมุดประชาชน อำเภออุ้งผาง จังหวัดตาก เดือนเมษายน ในระหว่างวันที่ 3 และ 4 ผอ.สกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน มอบหมายให้นายสุรินทร์ คงเสถียรภาพ ผอ.สกร.ระดับอำเภอปาย เป็นประธานเปิดการประชุมสรุปผลการนิเทศไตรมาส 1 และ 2 และกำหนดแนวทางการขับเคลื่อน พัฒนาการศึกษาบนพื้นที่สูง ณ ห้องประชุมชั้น 3 สกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ 11 ผอ.สกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ผอ.สกร.ระดับอำเภอ ข้าราชการครู ครู และบุคลากรสกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมประชุมการเตรียมจัดงานประชุมวิชาการ โครงการสร้างป่าสร้างรายได้ และการประชุมวิชาการ การพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีนางยุพินบัวคอม รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานเปิดการประชุม ณ ห้องประชุม 2 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 17 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี จังหวัดหนองคาย โดยมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย และหัวหน้าส่วนราชการ รวมถึง ผอ.สกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมการเปิดห้องสมุดในครั้งนี้ด้วย วันที่ 12 ผอ.สกร.ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมการประชุมขับเคลื่อนโครงการสร้างรายได้ระหว่างเรียนในพื้นที่ภาคเหนือ โดยมีนายธนกร ดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานการเปิดประชุม ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดลำปาง